มาทดสอบ มารีวิว Power Amp นะครับ เป็นของ Microtech นะครับ รุ่น เอ็ม ที สี่แปดศูนย์ศูนย์ นะครับ อันนี้ในตระกูล เอ็ม ที นะครับของ Microtech จะมี สอง รุ่นหน้าตาคล้ายๆกันนะครับ ตัวหนึ่งนะครับ เอ็ม ที สี่สี่ศูนย์ศูนย์ นะครับ แล้วก็ตัวนี้ เอ็ม ที สี่แปดศูนย์ศูนย์ นะครับ ตัวนี้เป็นคัส H นะครับผม อันนี้ยังกับมือหนึ่งเลยนะครับ เพิ่งแกะฝาออกทำความสะอาดนะครับ สติกเกอร์ก็ยังครบนี่เมื่อกี้นะครับ เก็บออกทำความสะอาดนะครับ เพื่อเวลาใช้งานนะครับ จะได้สะดวกสบายใจนะครับ แล้วก็ลด ความเสี่ยงที่จะเป็น สนิมภายในตัวเครื่องนะครับ ตัวนี้สภาพงามมากนะครับผม เดี๋ยวจะมาลองดูว่าการใช้งานเป็นอย่างไรนะครับ ปกติไหม แต่ถามว่าเดิมไหม ตัวนี้เดิม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผม เดิม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถ้าไม่เดิม นะครับ ถ้าไม่เดิมก็แสดงว่าซ่อมมา <laughs> นะครับผม เดี๋ยวจะมาทดสอบใน channel ที่หนึ่งกับ หนึ่งกับสองก่อนนะครับ channel ที่หนึ่งกับหนึ่งกับสองก่อน นะครับ เดี๋ยวจะมาลอง channel ที่สามที่สี่ เพราะว่าตัวนี้เป็น power amp สี่ channel นะครับ เวลาทดสอบเวลาเช็ค power amp นะครับ ง่ายมากนะครับ อ่า เวลาดังไม่ดังนะครับ ถ้าเครื่องเสียงเราไม่ดังก็เริ่มจาก power amp นี่แหละนะครับผม มาในโหมดสเตอริโอ นะครับ หรือว่า parallel ไฟนะครับ อ่า มาแล้วครับ เปิดทดสอบดู เสียบปลั๊กเรียบร้อย เครื่องเตรียมเปิดนะครับ โอเค ดีเลย์ทำงานนะครับ channel ที่หนึ่งนะครับ
ข่อยมันนิสัยเสีย
อันนี้กลางแหลมนะครับ
ก็บ่สน ได้แต่แอบมอง
อันนี้ sub bass
ได้เหตุผลไผว่าข่อยก็บ่สน ยอมทน
ใช้งานปกตินะครับ volume ไม่คอกไม่แคกนะครับ ไฟสถานะติดปกตินะครับ ไม่ติดไฟ protect ค้างนะครับ
มันไม่ดี
อันนี้ต่อตรงจากโทรศัพท์มือถือนะครับ
ทั้งที่
อ่า ใช้งานปกติช่องหนึ่งช่องสองนะครับ ถามว่าขับกลางแหลมได้ไหมนะครับ ได้ channel ละกี่ดอกนะครับ หลายท่านว่าข้างละกี่ดอก ข้างละกี่ดอก อ่า ผมก็ไม่มั่นใจนะครับ ผมเอาเป็นว่า แบ่งขอแบ่งว่าว่า สิบแปด นิ้ว channel ละสองดอกก็เล่นได้นะครับ ดอกพันวัตต์พันสองนะครับ ก็เล่นได้นะครับ แต่ถามว่าจะแรงๆเทียบราคาสูงๆได้ไหม มันก็ไปไม่ถึงเขานะครับ เพราะว่าตัวนี้ราคามือแรกก็หมื่น หมื่นกลางๆถึงหมื่นปลายๆเนี่ย ถ้าจำไม่ผิดนะครับ สิบแปด นิ้วก็ช่องละสองดอกก็เล่นได้นะครับ ผมหรือว่าสี่คูณสี่ตัวนี้ก็เล่นได้เหมือนกันนะครับ เสียงดีนะครับ จากแบรนด์ Microtech นะครับ ตัวนี้เป็น เอ็ม ที สี่แปดศูนย์ศูนย์ นะครับ ซึ่งตัวใหญ่กว่าตัว สี่สี่ศูนย์ศูนย์ นะครับ ส่วนกลางแหลมนะครับ ถ้าทางร้านนะครับ ถ้าผมแนะนำนะครับ ก็ channel ละสองดอกก็พอนะครับ ก็ให้มันตกอยู่ที่ประมาณสี่โอห์ม ถ้ากลางแหลมนะครับ ก็ไม่เกิน สามดอกนะครับ ก็อย่างมากก็ให้เล่นแค่สองโอห์ม สองโอห์มก็พอนะครับ ผม channel ละสี่ดอกมันก็ มันก็หนักไปเนาะสำหรับเครื่องราคาหมื่นกว่าบาท นะครับ อ่าอันนี้ก็ถือว่าใช้งานปกตินะครับหนึ่งกับสองทีนี้สามกับสี่ นะครับมาลองใน channel ที่สามกับสี่ดู พัดลมระบายความร้อนนะครับ สองตัว นะครับซิงค์ อ่าก็ถือว่า ภาคขยายก็ถือว่าสวยทีเดียวนะครับ หม้อแปลงตัวโตหม้อแปลงเทอร์ลอยนะครับหม้อแปลงกลมนะครับ capacitor สาม หก เก้า เก้า สิบสอง สิบสอง สิบหกลูก สิบหกลูกก็ฝั่งละแปด นะครับ ฝั่งละแปดฝั่งละแปดคู่แล้วก็ channel ละสี่ลูกนะครับอ่ะสี่ สี่ สิบหกอ่ะมาลองใน channel ที่สาม
มักมีลุกมาอ้าง แต่คอย
อาจจะเสียงเบาหน่อยเด้อนะครับเพราะว่าอยู่ไกลกับตู้ลำโพงนะครับ
บ่ว่า ย่านดอกบาปมันบ่พี่สาว
ใช้งานปกตินะครับผม
เด้อาย
ใช้งานปกติสภาพไม่กิ๊กเลยนะครับ
ออกมาเป็นชุดตั้งใจ บ่ย่านดอกบาป
อ่ะโอเคนะครับทีนี้มาดูภาคขยายกันนะครับเมื่อกี้ค้างอยู่ที่ภาคขยายอ่าฝั่งทั้งสองฝั่งนะครับอันนี้จะมี ทรานซิสเตอร์ฝั่งละห้าคู่ฝั่งละสิบตัวนะครับ channel ละสิบตัว นะครับฝั่งละอ่า channel ละห้าคู่นะครับหรือว่าฝั่งละยี่สิบ ยี่สิบตัวนะครับบนสิบล่างสิบ นะครับผม capacitor สิบหกลูกพัดลมระบายความร้อนสองตัวหม้อแปลงเทอร์ลอยตัวนี้ ขออนุญาตปิดก่อนนะครับ ตัวนี้ไฟจะอยู่ที่ สี่สิบเก้า ศูนย์เอ้ย ขออภัยครับ ตัวนี้อยู่ที่เก้า อ่าเก้าสิบแปด สี่สิบเก้า ศูนย์ สี่สิบเก้า เก้าสิบแปดนะครับไฟออกไฟเลี้ยงก็จะประมาณ เก้าสิบแปดโวลต์นะครับก็ประมาณนี้นะครับหม้อแปลงเทอร์ลอยนะครับผม แล้วก็ฝากไว้ด้วยนะครับเดี๋ยวคลิปต่อไป เดี๋ยวคลิปต่อไปจะพามาดูนะครับเปิดไส้ในให้เห็นชัดๆเลย นะครับกับไอ้เจ้ายักษ์ใหญ่นี่นะครับ อันนี้ยังไม่เปิดฝาเฉลยนะครับ นี่ อันนี้กับอันนี้นะครับผมมาเจอกันแล้วมาปะทะกันแล้วนะครับผมวัดด้วยสายตานะครับขนาดมันก็ต่างกันแล้ว นะครับผม อ่าโอเคนะครับสนใจสนใจอ๋อส่วนราคา ตัวนี้ราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย บาทนะครับ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย บาทนะครับรวมส่งให้แบบโอนนะครับแล้วก็มีบริการเก็บเงินปลายทางบวกเพิ่มนะครับ อ่า หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย บาทนะครับไมโครเทคตัวนี้สภาพใหม่กิ๊กเลยนะครับสภาพสวยๆเลยนะครับไม่เคยซ่อมเดิม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผม หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย บาทนะครับส่งฟรีแบบโอนนะครับหรือว่ามารับที่ร้านได้เลยนะครับเบอร์โทรก็ศูนย์ หก ห้า ศูนย์ เก้า สี่ ห้า เจ็ด เจ็ด เก้านะครับศูนย์ หก ห้า ศูนย์ เก้า สี่ ห้า เจ็ด เจ็ด เก้านะครับร้านสมจัน ซาวด์อยู่อำเภอเกษตรวิสัยนะครับจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับผม